จงตามเรามา 5-11 พฤษภาคม สัญญาจะเกิดสัมฤทธิผล หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 การเปิดเผยในภาค 45 ได้รับแล้วตามหัวบทภาค เพื่อความปรีดีแก่วิสุทธิชน และมีเรื่องน่ายินดีมากมายในการเปิดเผยนี้ ในภาคดังกล่าว พระผู้ช่วยให้รอดประทานสัญญาอันอ่อนโยนของพระองค์ว่าจะทรงวิงวอนพระบิดาแทนเรา พระองค์ตรัสถึงพันธสัญญาอันเป็นนิจที่แผ่ขยายไปทั่วโลก เช่น ผู้ส่งสารเพื่อเตรียมมรรคาไว้ก่อนพระองค์ พระองค์ทรงพยากรณ์ถึงการเสด็จมาครั้งที่สองอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ พระผู้ช่วยให้รอดทรงทำทั้งหมดนี้ ขณะทรงยอมรับเช่นกันว่านี่เป็นเวลาน่ากังวลใจ ส่วนหนึ่งเพราะภยันตรายที่จะเกิดขึ้นก่อนการเสด็จมาของพระองค์ แต่ภยันตรายนั้น ความมืดนั้นไม่รุนแรงพอที่จะทำให้แสงสว่างแห่งความหวังมอดดับลง เพราะตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้า พระเจ้าทรงประกาศว่าเราเป็นแสงสว่างซึ่งส่องในความมืด สิ่งเดียวนั้นคือเหตุผลที่จะรับการเปิดเผยนี้ด้วยคำแนะนำ คำเตือน และความจริงใจใดก็ตามที่พระองค์ทรงประสงค์จะประทานด้วยปิติ แนวคิดสำหรับการเรียนรู้ที่บ้านและที่โบสถ์ หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 1 ถึง 5 พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้วิงวอนพระบิดาแทนเรา เมื่อเรารู้สึกไม่ดีพอหรือไม่มีค่าควรต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า เราจะพบความมั่นใจจากพระดำรัสของพระผู้ช่วยให้รอด ในหลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 1 ถึง 5 ขณะที่ท่านค้นคว้าข้อเหล่านี้ให้พิจารณาคำถามทำนองนี้ คำหรือวลีใดในข้อเหล่านี้มีความหมายต่อท่านมากที่สุด ผู้วิงวอนแทนคือผู้ที่สนับสนุนหรือเสนอชื่อบุคคลหรืออุดมการณ์ทางสาธารณะตามที่กล่าวไว้ในข้อเหล่านี้ พระเยซูคริสต์ทรงทำสิ่งนี้เพื่อท่านอย่างไร อะไรทำให้พระองค์ทรงมีคุณสมบัติคู่ควรทำสิ่งเหล่านั้น ท่านประทับใจสิ่งใดเกี่ยวกับพระคำที่พระผู้ช่วยให้รอดตรัสกับพระบิดา หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 1 ถึง 5 อ่านว่า จงสดับฟังเถิด โอ้เจ้าผู้คนแห่งศาสนจักรของเรา แก่ผู้ที่อาณาจักรให้ไว้ เจ้าจงสดับฟัง และจงเงี่ยหูฟังพระองค์ ผู้ทรงวางรากฐานของแผ่นดินโลก ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และไพร่พลทั้งปวงในนั้น และโดยพระองค์นี้สิ่งทั้งปวงสร้างขึ้นมาซึ่งมีชีวิต และเคลื่อนไหวและมีการดำรงอยู่ และเรากล่าวอีก จงสดับฟังเสียงของเรา เกลือกความตายจะตามทันเจ้า ในโมงเมื่อเจ้าหาคิดไม่ว่าฤดูร้อนจะผ่านไป และฤดูเก็บเกี่ยวสิ้นสุด และจิตวิญญาณเจ้าไม่รอด จงฟังพระองค์ซึ่งทรงเป็นผู้วิงวอนพระบิดาแทนเจ้า ผู้กำลังวิงวอนแก้ต่างให้เจ้าต่อพระพักตร์พระองค์ โดยทูลว่า พระบิดา ขอพระองค์ทอดพระเนตรความทุกขเวทนาและความตายของคนที่มิได้ทำบาป ผู้ที่พระองค์พอพระทัยมาก ขอพระองค์ทอดพระเนตรพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์ซึ่งหลั่งไว้ พระโลหิตของคนที่พระองค์ทรงมอบให้ เพื่อพระองค์เองจะทรงได้รับสรรเสริญ ดังนั้นพระบิดา ขอทรงละเว้นพี่น้องเหล่านี้ของข้าพระองค์ที่เชื่อในนามของข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะมาหาข้าพระองค์และมีชีวิตอันเป็นนิจ ท่านอาจศึกษาสิ่งที่เอลเดอร์เดล จี เรนลันสอนเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์พระผู้วิงวอนแทนเราในท่านจงเลือกเสียในวันนี้ จากเลียโฮนาพฤศจิกายน 2018 หน้า 104 ถึง 105 ตามที่เอลเดอร์เรนลันกล่าว พระประสงค์ของพระผู้ช่วยให้รอดเปรียบกับจุดประสงค์ของลูซิเฟอร์อย่างไร ข้อต่อไปนี้อาจเพิ่มความเข้าใจของท่านเกี่ยวกับบทบาทของพระผู้ช่วยให้รอดในฐานะพระผู้วิงวอนแทน ขณะที่ท่านศึกษา ท่านอาจจดวลีหรือความจริงที่ท่านจะแบ่งปันกับผู้อื่น ดู 2 นีฟาย 2 ข้อ 8 ถึง 9 ซึ่งอ่านว่า ดังนั้น ความสำคัญนั้นใหญ่หลวงเพียงใดที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นที่รู้แก่ผู้อยู่อาศัยของแผ่นดินโลก เพื่อพวกเขาจะรู้ว่าไม่มีเนื้อหนังใดจะสามารถพำนักอยู่ในที่ประทับของพระผู้เป็นเจ้าได้ นอกจากจะเป็นโดยผ่านความดีงามและพระเมตตา และพระคุณของพระเมสสิยาห์ผู้บริสุทธิ์ ผู้ทรงพลีพระชนชีพของพระองค์ตามเนื้อหนัง และทรงมีพระชนชีพอีกโดยอำนาจของพระวิญญาณ เพื่อพระองค์จะทรงทำให้เกิดการฟื้นคืนชีวิตของคนตาย โดยทรงเป็นคนแรกที่จะลุกขึ้นมา ดังนั้นพระองค์จึงเป็นผลแรกถวายแด่พระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุที่พระองค์จะทรงวิงวอนแทนลูกหลานมนุษย์ทั้งปวง และคนที่เชื่อในพระองค์จะได้รับการช่วยให้รอด และอ่านจากโมสยา 15 ข้อ 7 ถึง 9 ซึ่งอ่านว่า แท้จริงแล้วแม้เช่นนั้นพระองค์จะทรงถูกพาไป ถูกตรึงกางเขน และถูกประหาร เนื้อหนังขึ้นอยู่แม้กับความตาย พระประสงค์ของพระบุตรกลืนเข้าไปในพระประสงค์ของพระบิดา และดังนั้น พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้สายรัดแห่งความตายขาด โดยทรงมีชัยชนะเหนือความตาย ประทานพระพลานุภาพให้พระบุตรที่จะทรงวิงวอนแทนลูกหลานมนุษย์ โดยเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ โดยมีพระอุทรแห่งความเมตตา เต็มไปด้วยความสงสารต่อลูกหลานมนุษย์ โดยที่ทรงยืนอยู่ระหว่างพวกเขากับความยุติธรรม ทรงทำให้สายรัดแห่งความตายขาด ทรงรับเอาความชั่วช้าสามานของพวกเขา และการล่วงละเมิดของพวกเขามาไว้กับพระองค์เอง โดยทรงไถ่พวกเขา และทรงสนองข้อเรียกร้องแห่งความยุติธรรม อ่านเพิ่มเติมจากโมโรไน 7 ข้อ 27 ถึง 28 ซึ่งอ่านว่า ดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ปาฏิหาริย์หมดไปแล้วหรือ เพราะพระคริสต์เสด็จขึ้นสวรรค์ และทรงนั่งทางพระหัตถ์ขวาของพระผู้เป็นเจ้า เพื่อเรียกร้องสิทธิแห่งพระเมตตาของพระองค์จากพระบิดา ซึ่งพระองค์ทรงมีต่อลูกหลานมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงสนองตอบเจตนารมณ์ของกฎ และพระองค์ทรงขอรับเอาคนทั้งปวง ซึ่งมีศรัทธาในพระองค์ และคนที่มีศรัทธาในพระองค์จะแนบสนิทอยู่กับทุกสิ่งที่ดี ฉะนั้นพระองค์จึงทรงวิงวอนแทนอุดมการณ์ของลูกหลานมนุษย์ และพระองค์ประทับอยู่เป็นนิรันดร์บนสวรรค์ และอ่านเพิ่มเติมอีกจากหลักคำสอนและพันธสัญญา 29 ข้อ 5 ซึ่งอ่านว่า จงรื่นเริงใจและยินดีเถิด เพราะเราอยู่ท่ามกลางเจ้า และเป็นผู้วิงวอนพระบิดาแทนเจ้า และเป็นเจตนาดีของพระองค์ที่จะประทานอาณาจักรให้เจ้า และหลักคำสอนและพันธสัญญา 62 ข้อ 1 ซึ่งอ่านว่า ดูเถิด และจงสดับฟัง โอ้เจ้าเอลเดอร์แห่งศาสนจักรของเรา พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าตรัส แม้พระเยซูคริสต์ ผู้วิงวอนแทนเจ้า ผู้รู้ความอ่อนแอของมนุษย์ และรู้ว่าจะช่วยคนเหล่านั้นที่ถูกล่อลวงได้อย่างไร เหตุใดคำหรือวลีเหล่านี้จึงมีความหมายต่อท่าน ดู ฉันเฝ้าพิศวง เพลงสวดบทเพลงที่ 89 ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 11 ถึง 75 พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาด้วยความรุ่งโรจน์ การเสด็จมาครั้งที่สองของพระเจ้าได้รับการอธิบายว่าเป็นวันที่ใหญ่ยิ่งและน่าสะพรึงกลัว ในหลักคำสอนและพันธสัญญา 45 คำบรรยายทั้งสองดูเหมือนจะเหมาะสม การเปิดเผยนี้มีทั้งคำเตือนและคำสัญญาอันเปี่ยมด้วยความหวังเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเจ้า ขณะที่ท่านศึกษาข้อ 11 ถึง 75 ให้ไตร่ตรองว่าท่านจะเตรียมรับการเสด็จมาครั้งที่สองด้วยศรัทธาในพระคริสต์แทนที่จะกลัวได้อย่างไร ท่านอาจบันทึกสิ่งที่ท่านพบไว้ในตารางคล้ายกันนี้ ด้านซ้ายมือบันทึกคำพยากรณ์หรือคำสัญญา ด้านขวามือบันทึกสิ่งที่ฉันทำได้ ตัวอย่างเช่น ด้านคำพยากรณ์หรือคำสัญญา เกี่ยวกับความสว่างของพระกิตติคุณจะมาถึงคนที่นั่งอยู่ในความมืด อ่านได้จากข้อ 28 มีความว่า และเมื่อเวลาของคนต่างชาติเข้ามา แสงสว่างจะฉายส่องในบรรดาพวกเขาที่นั่งอยู่ในความมืด และจะเป็นความสมบูรณ์แห่งกิตติคุณของเรา ทางด้านขวามือ สิ่งที่ฉันทำได้ คือรับแสงสว่างและแบ่งปัน อ่านได้จากข้อ 29 มีความว่า แต่พวกเขาไม่รับสิ่งนี้ เพราะพวกเขาหาสำเหนียกแสงสว่างนั้นไม่ และพวกเขาหันเหใจไปจากเราเพราะกฎเกณฑ์ของมนุษย์ ในวีดิทัศน์เรื่อง Men's Hearts Shall Fail Them จากคลังค้นคว้าพระกิตติคุณ ประธานรัสเซล เอ็ม เนลสันให้คำแนะนำอะไร เพื่อช่วยเราเผชิญสถานการณ์ที่น่ากลัวด้วยสันติสุข หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 31 ถึง 32 และข้อ 56 ถึง 57 ฉันสามารถยืนอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และไม่หวั่นไหว ท่านเรียนรู้อะไรในหลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 31 ถึง 32 และข้อ 56 ถึง 57 เกี่ยวกับการเตรียมรับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเจ้า อะไรคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ไม่หวั่นไหวหมายความว่าอย่างไร ท่านจะทำให้จุดที่ท่านอยู่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นได้อย่างไร สังเกตว่าพระเจ้าตรัสถึงอุปมาเรื่องหญิงพรหมจารี10คน โดยเปรียบเทียบน้ำมันในอุปมากับความจริงและพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ท่านอาจอ่านอุปมาในมัทธิว 25 ข้อ 1 ถึง 13 โดยนึกถึงเรื่องนี้ ท่านได้รับข้อคิดอะไรบ้าง หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 31 ถึง 32 และข้อ 56 ถึง 57 อ่านว่า และจะมีมนุษย์ยืนยงอยู่ในคนรุ่นนั้น ซึ่งจะไม่ล่วงลับไปจนกว่าพวกเขาจะเห็นแส้ที่ตวัดออกไปเป็นวงกว้าง เพราะโรคภัยแห่งวิปโยคจะปกคลุมแผ่นดิน แต่สานุศิษย์ของเราจะยืนอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และจะไม่หวั่นไหว แต่ในบรรดาคนชั่วร้าย มนุษย์จะเปล่งเสียงของพวกเขาและสาปแช่งพระผู้เป็นเจ้าและตาย และในวันนั้นเมื่อเราจะมาในรัศมีภาพของเรา คำอุปมาซึ่งเราพูดไว้เกี่ยวกับหญิงพรหมจารี10คนจะเกิดสัมฤทธิผล เพราะคนที่ฉลาดและรับความจริง และรับพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้นำทางของพวกเขา และไม่ถูกหลอก ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า พวกเขาจะไม่ถูกโค่นและโยนเข้าไปในไฟ แต่จะทนอยู่ได้ในวันนั้น มัทธิว 25 ข้อ 1 ถึง 13 อ่านว่า เวลานั้นแผ่นดินสวรรค์จะเปรียบเหมือนหญิงพรหมจารี10คน ถือตะเกียงของตนออกไปรับเจ้าบ่าว เป็นคนโง่5คน และเป็นคนมีปัญญา5คน คนโง่เหล่านั้นเอาตะเกียงของตนไป แต่ไม่ได้เอาน้ำมันไปด้วย คนที่มีปัญญานั้นเอาน้ำมันใส่ขวดไปกับตะเกียงของตนด้วย เมื่อเจ้าบ่าวมาช้า ก็พากันง่วงเหงาและหลับไป เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องว่า เจ้าบ่าวมาแล้ว จงออกมารับท่านเถิด หญิงพรหมจารีทั้งหมดนั้นก็ลุกขึ้นตกแต่งตะเกียงของตน บรรดาคนโง่ก็พูดกับพวกที่มีปัญญาว่า ขอแบ่งน้ำมันของพวกท่านบ้าง เพราะตะเกียงของเราจวนจะดับอยู่แล้ว พวกที่มีปัญญาจึงตอบว่า น่ากลัวน้ำมันจะไม่พอสำหรับเราและพวกท่าน จงไปหาคนขายแล้วซื้อสำหรับตัวเองจะดีกว่า ระหว่างที่เขาทั้งหลายออกไปซื้อ เจ้าบ่าวก็มาถึง พวกที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็ไปกับท่านในงานสมรส แล้วประตูก็ปิด ภายหลังหญิงพรหมจารีอีก5คนก็มาร้องว่า ท่านเจ้าคะ ขอเปิดให้เราด้วย แต่ท่านตอบว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าเราไม่รู้จักท่าน เพราะฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้กำหนดวันหรือเวลานั้น ดูเดวิด เอ เบดนาร์ เรื่อง ถ้าพวกท่านรู้จักเราแล้ว จากเลียโฮนา พฤศจิกายน 2016 หน้า 102 ถึง 105 ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 1 ถึง 15 และข้อ 66 ถึง 71 ไซอันเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับวิสุทธิชนของพระผู้เป็นเจ้า วิสุทธิชนในสมัยโจเซฟ สมิธกระตือรือร้นที่จะสร้างไซอัน เยรูซาเล็มใหม่ ท่านเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับไซอัน ทั้งเมืองสมัยโบราณในสมัยของเอโนคกับเมืองยุคสุดท้าย จากหลักคำสอนและพันธสัญญา ภาค 45 ข้อ 11 ถึง 15 และข้อ 66 ถึง 71 ปัจจุบัน พระบัญชาให้สถาปนาไซอันหมายถึงการสถาปนาอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ท่านจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยสร้างไซอันตรงที่ที่ท่านอยู่ แนวคิดสำหรับการสอนเด็ก หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 45 ข้อ 3 ถึง 5 พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้วิงวอนพระบิดาแทนเรา ท่านอาจต้องการช่วยให้เด็กเข้าใจว่าผู้วิงวอนคือผู้ที่สนับสนุนผู้อื่น จากนั้นท่านจะพูดถึงตัวอย่างการเป็นผู้วิงวอนที่อาจคุ้นเคย เช่น ยืนหยัดสนับสนุนเพื่อน ขณะที่ท่านอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 3 ถึง 5 ด้วยกัน ขอให้ท่านช่วยเด็กค้นพบว่าผู้วิงวอนของเราเป็นใคร และพระองค์ทรงช่วยเราอย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 32 ฉันสามารถยืนอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจเป็นเรื่องสนุกถ้าหากวางภาพบ้าน อาคารศาสนจักร และพระวิหารไว้รอบๆห้อง จากนั้นท่านอาจให้คำใบ้ที่บรรยายสถานที่เหล่านี้แก่บุตรหลานของท่าน และชวนให้พวกเขายืนใกล้ภาพที่ท่านกำลังพูดถึง ขอให้พวกเขายืนนิ่ง ขณะท่านอ่านบรรทัดแรกจากหลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 32 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดบ้างที่พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่เรา ช่วยให้เด็กเข้าใจว่ายืนอยู่ในที่ศักดิ์สิทธิ์และไม่หวั่นไหว หมายถึงเลือกสิ่งที่ถูกต้องเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราจะทำให้บ้านของเราเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 45 ข้อ 44 ถึง 45 พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาอีกครั้ง ความพินาศที่จะเกิดขึ้นก่อนการเสด็จมาครั้งที่สองอาจทำให้เด็กกลัว การชี้ทางให้พวกเขาไปหาพระเยซูคริสต์จะช่วยให้พวกเขาตั้งตารอด้วยศรัทธา ท่านอาจเชื้อเชิญให้พวกเขาคิดว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรเมื่อมีคนพิเศษมาเยี่ยม เช่น ปู่ย่าตายาย หรือเพื่อน พวกเขาเตรียมรับการมาเยี่ยมนั้นอย่างไร ให้ดูภาพพระผู้ช่วยให้รอด และอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 44 ถึง 45 แบ่งปันกันว่าท่านรู้สึกอย่างไรกับการเสด็จมาของพระผู้ช่วยให้รอด หลักคำสอนและพันธสัญญา 45 ข้อ 44 ถึง 45 อ่านว่า และเมื่อนั้นพวกเขาจะมองหาเรา และดูเถิดเราจะมา และพวกเขาจะเห็นเราในหมู่เมฆแห่งฟ้าสวรรค์ ห่อหุ้มด้วยอำนาจและรัศมีภาพเรืองโรจน์ พร้อมด้วยเทพผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด และคนที่มิได้เฝ้ารอเราจะถูกตัดขาด แต่ก่อนที่พระพาหุของพระผู้เป็นเจ้าจะหวดลงมา เทพผู้หนึ่งจะเป่าแตรของเขา และวิสุทธิชนที่หลับอยู่จะออกมาพบเราในเมฆ เพื่อช่วยให้บุตรหลานของท่านรู้สึกตื่นเต้นกับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระผู้ช่วยให้รอด ท่านอาจเขียนสัญญาแห่งความหวังบางข้อจากภาค 45 ลงในกระดาษ แจกกระดาษให้เด็กและขอให้พวกเขายกมือเมื่อกล่าวถึงคำสัญญาที่พวกเขาถือขณะท่านอ่านข้อเหล่านี้ สนทนาว่าสัญญาเหล่านี้หมายความว่าอย่างไร ท่านอาจร้องเพลงด้วยกันเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สอง เช่น คราพระเสด็จมา หนังสือเพลงสำหรับเด็กหน้า 46 ถึง 47 ด้วย ช่วยให้เด็กรับรู้พระวิญญาณ ขณะที่ท่านสอนเด็ก จงบอกพวกเขาเมื่อท่านรู้สึกถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดคุยกันว่าท่านรับรู้ถึงอิทธิพลของพระองค์ได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น ท่านอาจรู้สึกสงบหรือเบิกบานใจขณะร้องเพลงเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอด